สวัสดีครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องตัวของ กัมพูชากับไทยนะครับ ซึ่งเรามีปัญหาก็ เป็นช่วงเวลาที่นานที่สุดนะครับ ตามชายแดนนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็อยู่ เมืองสมุทรปราการนะครับ ถ้าเราคิดคำนวณ จากประชากรต่างชาติที่เข้ามาอยู่ ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย ถ้าคิดเป็นพม่ากัมพูชาลาวเนี่ยประมาณ 150,000 คนนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น พม่านี่ประมาณ 90,000 96,000 นะครับ แล้วก็กัมพูชานี่ 44,000 แล้วก็ประเทศลาว เพื่อนบ้านเรานี่อยู่ที่ 10,000 คน นะครับ ก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถามมาเยอะไหมจังหวัดสมุทรปราการก็ถือว่าเยอะนะครับ ตามที่ผม ได้ไปเดินที่ตลาดนะก็ ดูในสัดส่วนที่เขาเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ส่วนที่มาไม่ถูกต้องตามกฎหมายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตามซอยปัจจุบันนี้ก็ ส่วนมากจะเป็นพม่าเยอะ อย่างเช่นข้างบ้านที่ผมอยู่เนี่ย นี่ครับก็เป็นทางกัมพูชานะครับ มาอยู่เป็นครอบครัวก็อยู่มาหลายปีแล้ว ด้านซ้ายนี่ก็ใช่ นั่นก็อยู่มาเป็น10 ปีก็มีนะครับ ซึ่งการเมืองที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันอยู่ที่รัฐบาลของกัมพูชาเนาะที่สร้างประเด็นสร้างปัญหาขึ้นมา เราทำให้ประชาชนตามชายแดนของเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ซึ่งมันก็โยงการตาม Facebook ตาม YouTube อะไรไปบ้างนะครับ เกิดให้ปัญหาว่า ต้อง ขอความร่วมมือให้ชาวกัมพูชากลับประเทศ โดยด่วน นะซึ่งที่ผมอยู่ในตรงนี้ก็เห็นได้ว่า ซึ่งประเทศไทยเราก็ไม่ได้บอกว่าจะขับไล่ทางกัมพูชาได้กลับไปอยู่บ้านเขาโดยตรงนะครับ นะก็เขาก็อยู่ทำมาหากินตามปกติ แต่ว่าทางการกัมพูชานี่เหมือนกับการสร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาเพื่อให้เป็นประเด็น นะครับ แล้วให้เกิดการละหน ทำให้ คนทำมาหากินนี่มันขัดแย้งกัน นะตัวนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแต่เชื่อป่ะผมเป็นคนอุบลนะครับ ผมเป็นคนอุบล อุบลราชธานี ซึ่งเกิดข้อพิพาทช่องบกนะครับ ช่องบกซึ่งห่างไม่ไกลจากบ้านผมประมาณ100 กิโลนะครับห่างจากอำเภอผมเองนะแล้วผมก็มีญาติอยู่ใกล้ๆทางนู้นก็ไม่ห่างกันนะครับ นะซึ่งเป็นการปะทะกันก็เข้าใจครับว่ามีการเสียชีวิตนะครับ เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น นะครับ แต่ว่าเราจะสร้างน้ำมันไปตีแบบไหนตรงนี้ก็อีกเป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าการที่เราจะมายอมเสียดินแดนนี่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมอยู่แล้ว นะครับ ผมก็เป็นทหารมานะครับ ก็ฝึกมาทุกอย่าง นะครับ ก็ พร้อมที่จะปกป้องประเทศไทย แต่เราก็ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงนะครับ ตามสื่อต่างๆที่แชร์กันมาตามโซเชียลนะครับ จะเห็นได้ว่าฝั่งกัมพูชานี่จะยกตัวอย่างยกอะไรสารพัดอย่างที่กระตุ้นทำให้ชาวกัมพูชาอยากให้เขากลับต่างประเทศกลับบ้านเขา แต่ภาพโดยรวมแล้วที่ผมดูตรงนี้ เปอร์เซ็นต์น้อยมากที่กัมพูชาก็จะกลับไปอยู่บ้านเขานะครับ แล้วก็ไม่มีแนวโน้มเลยว่าจะกลับนะครับ เพราะว่าเขาก็มีงานทำนะ ก็มันก็เป็นอีกประเด็นนะครับที่มันแย้งกันมากนะครับ เดินไปตลาดนี่ไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้กัมพูชา 40,000 กว่า พม่า 96,000 นะครับ ค่อนข้างที่เยอะนะ ตัวนี้ก็เป็นประเด็นที่ทำให้ความเป็นอยู่ของเราถามว่ามันปกติไหม สังคมโรงงานก็ปกตินะครับ แต่ว่ามันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนขนาดนั้น แต่ว่าการเมืองนะครับ การเมืองที่ทำให้ประชาชนเขาสับสนกันนะครับ ก็เลยมาพูดมากล่าวให้ฟังว่าผมเป็นคนอุบลเหมือนกันนะ ที่มีพื้นที่ข้อพิพาท ถ้ามีปัญหามาเราก็ต้องรวมใจสู้นะครับ รักษาประเทศของเรา เราอย่าไปยอมเสียพื้นที่ให้กับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับ จะไปขึ้นศาลโลกจริงๆมันต้องขึ้นมันต้องไปด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปขึ้น ตามที่ผบ.นะครับภาค 2ที่ท่านพูดนะ ผมเห็นด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทหารของเราที่ปกป้องพื้นเมืองพื้นแผ่นดินไทยของเรานะครับ ซึ่งบรรพบุรุษเราสร้างมาตั้งแต่ยุคไหนมาแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ผมมาพูดตรงนี้ก็คือว่า ในสถานการณ์ที่เมืองสมุทรปราการนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังนิ่งอยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็บ้านเพื่อนเมืองนอนนะครับ ก็ยังอยู่ดีกินดีไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับ แต่ว่าประเด็นที่จุดขึ้นมานี่ก็จะมีหลายๆอย่างเนาะ ก็ทำให้สื่อกันคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ว่าเราก็อย่าไว้วางใจนะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทหารชายนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัดสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าจำนวนประชากรต่างประเทศที่เข้ามาอยู่กับเรานี่เท่าไหร่นะครับนะที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ประมาณแสนกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ